กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieikoฮัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะไปลุยนะฮะในสำรวจนั่นเองนะครับผมในส่วนของผู้แข็งแกร่งนะครับในส่วนนักกล้านั่นเองนะฮะดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือไม่นั่นเองนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนี่สำหรับด่านแรกก็ไม่น่าจะยากมากนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอดูตัวละครก่อนว่าจัดมาเพียบพร้อมแล้วโอเคลุยดีกว่านะครับสำหรับอีกาด่านแรกดูซิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill เปิด ulti ไปก่อนสาดเข้าไปครับฝังสีเงา สาดเข้าไป1ที6ล้าน6แล้วตามด้วยยุงแดงและโจมตีซ้ำ1ที่ดวงครับ ultimate skill ยัดหน้าอีกาเข้าไป1ครั้งเข้าไป6ล้าน6แสนยุงแดงและโจมตีซ้ำ1ที่กาบองเหล็กจังหวะนี้ครับปั่นพิฆาตซัดเข้าไป7ล้าน6ซัดเข้าไปอีก14ล้านอย่างไงต่อฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไป1ครั้งแล้วยุงแดงก็ไล่โจมตีอีกนะครับผมคราวนี้ฮะโจมตีธรรมดาไป1ทียุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปฮะแล้วยังไงฮะอีกาสวนกลับคืนมาดวงสวนกลับคืนไปใส่อีกายัดหน้าเข้าไป1ที6ล้าน6แสนอีกาสวนกลับคืนมาแล้วอีกาฮะถูกดวงสวนใส่หน้าเข้าไป1ที6ล้าน6แสนอีกาครับยัดเข้ามา1ครั้งไม่มีการฮิวเลือดจากอีกาฮะโจมตีธรรมดาโหโจมตีค่อนข้างแรงมาก4ล้านดองไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนโซนิกฝั่งสิงเงา ultimate skill ซัดเข้าไป1ที5ล้าน2แสนยุงแดงและโจมตีซ้ำดวงครับเตรียมตัว ultimate skill ยัดหน้าอีกาเข้าไป1ทีล่วงหล่นไปเลยนะฮะสำหรับอีกากับบองเหล็กหมุนซัดเข้าไป7ล้านแล้วก็หมุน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 ซัดเข้าไปอีก14ล้านยุงแดงและโจมตีซ้ำคราวนี้ก็สู่โนพันซัดเข้าไปจากใส่ตามมะจบไปนะครับสำหรับด่านแรกก็ไม่ได้ยากเย็นมากมายนะฮะแต่ว่าไม่มีตัวตายน่าเสียดายก็ตายไปแล้วนะฮะสำหรับตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตำแหน่งนะครับให้ปู่บอมไปรับ damage เน้นๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาที่ตัวตายเกิดเยอะๆนะฮะเพื่อให้เราผ่านได้อย่างง่ายได้เอานี้นะฮะเรามากดสู้ในด่านต่อไปนะครับผมดูสิว่าจะเป็นอย่างไรคราวนี้ฮะมีแค่4ตัวละครครับโซนิกเต็มตัวฝั่งซีเงา ultimate skill เปิดซัดเข้าไปก่อนหนึ่งที่ เปี้ยงเข้าไป6ล้าน9แสนโอ้โหเลือดค่อนข้างเยอะนะครับรับตามด้วยด้วงอาชูรามูโดซัดเข้าไป6ล้าน6แล้วก็บองเหล็กหมุนซัดเข้าไปจังหวะนี้7ล้าน8แล้วก็หมุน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 ซัดเข้าไปอีก14ล้านคราวนี้ฟินิกแมนโจมตีธรรมดาไป1ครั้งโจมตีจากตัวละครอย่างปูบอมสวนกลับคืนมาจากจิ้งเลและคือหรือกิ้งก่าก็ไม่รู้เหมือนกันสวนกลับคืนไป6ล้านต่อยเข้ามาจากกิ้งก่าม่วงต่อยเข้ามาอีก1ที4ล้าน7แสน ดวงซัดเข้าไปอีก1ครั้งแล้วยังไงฮะจิ้มธรรมดาโอ้โห16ล้านดีนะครับที่ติดไม่ย่อท้อ นะฮะเอ้ยติดไม่ดับนะครับไม่งั้นตายแน่นอนคราวนี้สวนกลับคืนไปจากอัศวินขับเคลื่อนเข้าไป3,800,000โซนิกเตรียมตัวฝั่งตีเงา ultimate skill ซัดเข้าไปใส่แถวหลังเข้าไป6,700,000แต่ยังไม่ตายดวง ultimate skill สวนกลับคืนไปยัดใส่หน้าเข้าไป6,600,000แล้วกระบองเหล็กหมุนเข้ามาหนึ่งที่กระบองเหล็กหมุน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 เข้าไป6ล้านและ ultimate skill หมุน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 ซัดเข้าไป1ครั้งแล้วก็ซูโนพันซัดเข้าไปจากไซตามะโจมตีธรรมดาไป1ที่1ล้าน1โจมตีเข้าไป1ครั้ง6,000เหรอ <laughs> ด้วย ultimate skill สวนกลับคืนไปเข้าไป6ล้าน6สวนกลับคืนมาจากอีกาไอ้จิ้งเหลนม่วงนะฮะแล้วก็สวนกลับคืนไป6ล้าน6แสนโอ้โหโหดจัดๆนะฮะท่านผู้ชม โหดมากอัดทีนะฮะโล่ปู่บอมแตกเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกับกิ้งก่าเขียวนะฮะโอ้โห อีกยาวไกลนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแบบลีๆกัน และเราก็มาถึงนะฮะในด่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเจอตัวละครอย่างโกเคสึนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะให้ด้วงรับ damage หนักๆนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนนะฮะเป็นเกนจิไลนิ่งนะครับเข้ามาแทนนะฮะในส่วนของอัศวินขับเคลื่อนแต่ว่าขอลองในส่วนนี้ก่อนนะฮะดูซิว่าเราจะรับแรงหมัดพิฆาตอสูรนะฮะ <laughs> หมัดพิฆาต ฮีโร่นะฮะของโกเคสึได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองโซนิกฝั่งซิงเอาเปิด ultimate skill ซัดเข้าไปก่อน1ที6ล้านแล้วกระบองเหล็กหมุนเข้าไป7ล้านแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปอีก14ล้านอาชูล่าคาบุโตะครับซัดเข้าไป1ที6ล้าน6แสนแล้วซัดเข้าไป1ที6 590,000โจมตีธรรมดาเข้าไปอีก 23,000สับเท้าธรรมดา6ล้านโอ้โหโจมตีธรรมดาเข้ามาอีก1ครั้งแล้วก็เสียบเข้ามาอีก1ทีคราวนี้ครับด้วงสวนกลับคืนไปใส่โกเกสึบ้างซัดเข้าไป4ล้าน6แสนแสดงว่าเลือดค่อนข้างเยอะโจมตีธรรมดาแล้วก็เด้ง damage สะท้อนไปแต่ด้วงก็สวนกลับคืนไปก่อน1ที6ล้าน6เด้งสะท้อน damage เข้าไปแล้วก็โจมตีธรรมดาฟันเข้ามาอีก4ล้าน3คราวนี้ครับอัศวินขับเคลื่อนป่าหน้าเค้กจังหวะนี้เข้าไป4ล้าน2แสนเฮ้ย 44,200 4ล้าน2แสนผมก็ไม่มั่นใจครับเนี่ย ultimate skill ซัดเข้าไป4ล้าน6แล้วกระบองเหล็กหมุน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 แล้วก็หมุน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 โอ้โหโกเคสึไม่ได้ออก skill แตกเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ก็ด้วง ultimate skill สวนกลับคืนไป660,000และ6ล้าน6แล้วก็เรียบร้อยชนะไปครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวรอบถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นอีกหนึ่งรอบนะฮะแต่คราวนี้นะครับเราจะให้โกเกสึนะฮะปล่อย ultimate skill มาใส่เรานะครับดูซิว่าเราจะแตกหรือไม่นั่นเองนะครับผม <laughs> โซนิกฝั่งสีเงา ultimate skill เปิดเข้าไปก่อนแล้วกระบองเหล็กครับโจมตีธรรมดาไปไม่ได้ใช้ หมุนหมุนนะฮะ ไม่ได้ใช้พายุไซโคลนข้างนะครับผมแล้วก็โซนไอฟีนิกแมนครับ ultimate skill ultimate skill ซัดเข้าไปใส่แถวหลังหนึ่งที่เอานี้โจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งสับเท้าธรรมดาหนึ่งทีแล้วก็ต่อยเข้ามาหนึ่งครั้ง4,600,000ตายไปนะครับติดไม่ดับไฟนะครับสำหรับตัวละครอย่างฟีนิกแมนอีกาโจมตีกลับคืนมาแล้วก็ต่อยเข้ามาจากตัวจิ้งเหลนสวนกลับคืนไปนะครับจากอาชูราเข้าไป6,600,000แล้วก็เด้ง damage ไปเรียบร้อยนะฮะตายไปโจมตีธรรมดาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็โจมตีเข้ามาอีกหนึ่งที่ซัดเข้ามาคราวนี้ครับเราจะไม่ใช้ ulti เลยนะฮะใส่ตัวละครอย่างโกเคสึนะครับเพราะว่าโกเคสึผมอยากให้ใช้ ultimate skill ให้ดูดูซิว่า damage มันจะแรงขนาดไหนกระบองเหล็กโจมตีธรรมดาไปครับแล้วก็ต่อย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 เข้าไป8 ล้าน 5ต่อยเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหลอยไปกลางอากาศเลยครับเจอซันตามาซัดเข้าไปหนึ่งทีแล้วคราวนี้โกเกสึ ultimate skill ซัดเข้ามา64ล้านโอ้โห64ล้านถ้าไม่มีโล่ปู่บอมนี่คือไปหวันอย่างเดียวครับท่านผู้ชม คราวนี้เรามาปิดฉากกันดีกว่านะครับในรอบนี้ฝั่งสีเงาจากโซนิกแล้วกระบองเหล็กเฮ้ยยังไม่ปิดฉากกระบองเหล็กซัดซัดซัดเข้าไป6 ล้าน 3แล้วก็เรียบร้อยลงไปนอนแดนนะฮะนี่นะครับก็คือความโหดของตัวละครอย่างโกเคสึนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็พามานะครับมาดูนะครับในส่วนของด่านเวล117นะฮะด่านนักกล้านั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีคอปู่บอมผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ค่อนข้างยากมากมากนั่นเองครับโอเคหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ